เรื่องของตั๋วเครื่องบินไปภาคใต้แพงชนิดที่เขาบอกว่าแพงหูฉี่เลยเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ทางด้านของสสภูมิใจไทยออกมาโวยว่าตั๋วเครื่องบินภาคใต้อันดามันแพงมากๆกระทบกับการท่องเที่ยวนะคะชาวบ้านเนี่ยต้องใช้วิธีทำยังไงหนีไปขึ้นเครื่องนะคะที่สุราษฎร์หรือไม่ก็นครศรีธรรมราชเพราะว่าราคาถูกกว่าแล้วก็มีตั้งข้อมีการตั้งข้อสังเกตนะคะบอกว่าบัตรโดยสารแพงขนาดนี้รัฐนั้นเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือไม่นะคะนายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่พร้อมด้วยสสภาคใต้ฝั่งอันดามันพรรคภูมิใจไทยแถลงถึงปัญหาราคาบัตรโดยสารเครื่องบินเนี่ยนะคะที่ไปจังหวัดทางภาคใต้ฝั่งอันดามันราคาแพงเกินจริงโดยเจ้าตัวนี้ออกมาแถลงกันนะคะบอกว่าปัญหานี้เนี่ยนะคะได้มีการตั้งกระทู้ถามรัฐบาลไปแล้วแล้วก็ขอบคุณนายสุริยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ได้เชิญสำนักงานการบินพลเรือนมาหารือแต่ว่าสำนักงานการบินพลเรือนก็ตอบไม่ตรงข้อเท็จจริงเพราะว่าบัตรโดยสารปัจจุบันก็ยังคงแพงจนทำให้ประชาชนชาวใต้ได้รับผลกระทบและนายกก็ยอมรับว่าบัตรโดยสารเครื่องบินราคาแพงกว่าราคาเดินทางไปยังต่างประเทศนะคะซึ่งสถานการณ์ก่อนโควิด ราคาบัตรโดยสารนั้นยังถูกกว่าปัจจุบันนี้ปัจจุบันบัตรโดยสารที่ไปจังหวัดกระบี่พังงาสตูลและก็ตรังรวมไปถึงจังหวัดฝั่งอันดามันทั้งหมดแพงหมดนะคะก็เลยทำให้ประชาชนภาคใต้ไม่เดินทางกลับภูมิลำเนาและไม่ไปร่วมงานบุญใดๆเพราะว่าบัตรโดยสารแพงนี่แหละค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นอุปสรรคจูงใจนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงราคายังไม่เป็นธรรมก็ได้ยกตัวอย่างนะคะบอกว่าราคาบัตรโดยสารจากกระบี่ไปเชียงใหม่ราคา สองพัน บาทแต่ราคาจากเชียงใหม่มากระบี่ราคา หกพัน บาท เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนะก็เลยทำให้จังหวัดกระบี่เนี่ยเสียเปรียบดังนั้นชาวกระบี่หรือภูเก็ตก็จะขับรถมาขึ้นเครื่องที่สุราษฎร์ธานีหรือนครศรีธรรมราชเนื่องจากบัตรโดยสารราคาถูกกว่าก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลิกวิธีคิดและการอ้างว่าหากต้องการบัตรโดยสารราคาถูกให้จองล่วงหน้า สองถึงสาม เดือนเพราะก่อนหน้านี้ให้สายการบินโลคอสต์มาทำกิจการในประเทศไทยก็ตัดราคาจนบริษัทรถโดยสารในประเทศและบขส.ได้รับผลกระทบก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าบัตรโดยสารแพงขนาดนี้เนี่ยนะคะรัฐมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือไม่ โดยคุณสฤษดิ์พงษ์เนี่ยบอกว่า สำหรับตนเองเนี่ยนะคะแล้วก็ กลุ่มสสเนี่ยนะคะมีความกังวลว่าหลังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้นแต่สายการบินกลับไม่เพิ่มเที่ยวบิน ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียหนีสงครามมาใช้ชีวิตท่องเที่ยวในประเทศไทยรวมถึงยังมีนักท่องเที่ยวชาวจีนอิตาลีมาท่องเที่ยวในไทยโรงแรมเต็มทั้งหมดแต่สายการบินไม่เพิ่มเที่ยวบินจึงทำให้ราคาแพงกว่าในอดีตประหนึ่งเป็นการตักตวงทำกำไรชดเชยในช่วงโควิด นอกจากนี้ก็ยังมีชาวต่างชาติที่เข้ามาพำนักในประเทศไทยเข้ามาประกอบอาชีพที่กฎหมายสงวนไว้ให้เฉพาะคนไทยประกอบอาชีพเท่านั้นอาทิร้านตัดผมร้านอาหารโดยให้นายหน้าหรือว่านอมินีคนไทยเนี่ยนะคะเป็นผู้จดทะเบียนแทนจึงเกิดปัญหาการแย่งงานคนไทยค่ะอาจทำให้คนไทยถูกแย่งอาชีพในอนาคตได้แล้วก็ยังมีชาวต่างชาติเนี่ยนะคะรวมตัวกันตั้งกลุ่มอิทธิพลดำเนินกิจการด้านโรงแรมและพัวพันยาเสพติดเพราะฉะนั้นก็ขอให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทางด้วยค่ะ